สิบข้อเด่นของฮอกไกโดทำไมต้องไปเที่ยวด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะแม่อังแนะนำนะคะ การไปเที่ยว ฮอกไกโดกับ สิบ ข้อเด่นนะคะ แม่อังมีโปรแกรมรองรับนะคะ ตอนนี้เฉพาะฮอกไกโดอย่างเดียวมี เจ็ด โปรแกรมนะคะ ทุกคนค่ะ มี เจ็ด โปรแกรมอ่ะโปรแกรมที่หนึ่งค่ะฮอกไกโด อันนี้เน้นดูใบไม้เปลี่ยนสีอันเน้นดูดอกไม้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีค่ะ ดีใจนะคะ เวลาเปิดไลฟ์ปุ๊บก็มีคนเข้ามาเลย ดีใจมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณต้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับแม่วลัยค่ะอ่ะ ราคาเริ่มต้นดีงาม สองแปดเก้าเก้าเก้า อันนี้คือคือฮอกไกโดนะทุกคนค่ะฮอกไกโดนะอ่าตัวที่สองค่ะ อันนี้ก็เน้นดูดอกเหมือนกันนะคะ เน้นดูดอกไม้สีสวยนะคะ เน้นดูใบไม้เปลี่ยนสี ซึ่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่วลัย หรือจะไปดูอ่าไปเล่นไปเล่นหิมะที่ซัปโปโร นะ เล่นหิมะที่ซัปโปโรช่วงฤดูหน้าหนาวนะคะ ตอนนี้หนาวแล้วเนาะ อยากไปเล่นสกีจังเลยนะนะคะ ไปเล่นสกีให้หนำใจได้เล่นหิมะให้จุใจนะคะ ในโซนฮอกไกโด เจ็ด โปรแกรมรองรับเดี๋ยวแม่อังโชว์นิดนึงนะคะ หรือจะไปดูในส่วนของหุบเขานรกนะคะ หุบเขานรกแล้วก็งานประดับไฟนะคะ